ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่มีคำว่าโทร
โทรหาเนี่ยเด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน อยากโทรไปหาจัง แต่ตังยังไม่เติม โปรโมชั่นเสริม โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวัน ณ เวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ โทรจิกอยู่นั่นแหละ จิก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 อยู่นั่นแหละ เป็นห่วงนะรู้ไหม เล็กน้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก สิไปหยิกไปหยอก ไปบอกฮักไกลๆ หู กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
ก็ยังมีโทรเนาะ มีกดอยู่ โทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุยครับ อกหักครับ โทร
โทรเอ้ย อยากบอกให้แม่มาขอ ไอ้เราก็รอ รอ รอซะจนหมดใจ
ข้าวเหนียวจงเจริญ